เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้าเก็บเอามาเก็บไว้ในใจเก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียวเก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมันหนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสัน้นเจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตายธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มมกมล พายุฝนอยู่บนฟากฟ้าคงไม่นานตะวันสัดแสงแรงกล้าส่องให้ฟ้างดงามหากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไมเมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่มันคงไว้ดังเช่นตะวันเมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่มันคงไว้ ដងចន្ទវណ្ណ